กำลังกินกำลังใช้เลยนะครับซึ่งเราสร้างมาเนี่ยนะครับเราจะต้องเป็นยุคที่ต่อไปเราจะต้องสร้างประโยชน์จากสิ่งนี้ให้ได้ นะครับก็ ต้องขอบคุณนะท่านสื่อมวลชนนะที่มาสังเกตการ จะได้ช่วยอธิบายให้สังคมนะครับกับสำหรับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยที่รักกีฬามวยนะครับ ว่าสมาคมมวยก็จะทำงานกันอย่าง แข็งแรง นะครับด้วยความสร้างสรรค์นะครับความสามัคคี แล้วก็จะทำให้กีฬามวยเป็นที่ยอมรับทั้งของคนไทยและก็ชาวต่างประเทศต่อไปครับ
ปีหน้าครับมีรายการสำคัญหลายรายการตั้งเป้า แต่เอเชียนเกมทั้งซีเกมด้วยอะไร
ครับก็จริงๆแล้วคนไทยจะคุ้นเคยกับซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิก แต่จริงๆแล้วมันมี ความแข่งขันที่ยากพอๆกันหรือยากมากกว่าด้วยก็คือระดับเอเชียระดับยุโรปต่างๆ แล้วก็ระดับโลกนะครับเราก็ไปเพราะฉะนั้นการตั้งความหวังเนี่ยผมก็จะต้องอาจจะต้องคิดนะครับในอดีตเนี่ยเวลาเราส่งไป นักมวย7คนเราจะเก่งเบอร์1ถึงเบอร์7เลยเก่งที่สุด ไปแต่วันนี้เราอาจจะต้องคิดแล้วครับว่าเราอาจจะต้องให้เบอร์1ถึงเบอร์10แล้วก็คละนะครับเพื่อจะให้คนที่ไปต่อยเนี่ยได้มีประสบการณ์มากขึ้น ไม่งั้นเราก็จะมีทุกครั้งที่ไปนักมวยต่อยขึ้นเวทีประกาศอายุทีไรเราก็จะมากเขาก็ทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคิดเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าอันนี้ก็จะเป็นทางดีๆแต่การเตรียมการแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นซีเกมเอเชียนเกมต่างๆเราเตรียมตัวและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านคงจะได้ข่าวนะครับว่าคณะกรรมการโอลิมปิกนะครับแห่งประเทศไทยก็พยายามอยู่แล้วนะครับเต็มที่ที่เสนอตัวให้ประเทศไทยจัดการแข่งขันยูธโอลิมปิก ผมคิดว่ารายการนั้นก็จะเป็นรายการใหญ่นะครับถ้าจัดได้ในเมืองไทยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะเรียกว่าประกาศให้ชาวโลกเห็นว่าเราเนี่ยนะเรื่องกีฬาแล้วเราพร้อม เพราะนั้นก็ทุกคนคงจะเตรียมตัวแล้วครับเราก็คงจะเลือกนักมวยที่เข้าไปแล้วนะแล้ววันนี้ก็จะเป็นตัวเลือกมากแล้วอย่างที่ท่านได้เห็นนะครับเราเป็นตัวเลือกมากหมดครับ
ท่านนายกมี2ประเด็นครับก่อนเลือกตั้งแล้วก็คะแนนที่ออกมาเนี่ยท่าน พอใจมากน้อยขนาดไหนอย่างไรครับคิดว่าแล้วก็ประเด็นที่2นะครับ คุณสมชายพูลสวัสดิ์นะครับจะได้กลับมาในคณะกรรมการบริหารชุดใหม่ไหมครับ
ก็เรื่องคะแนนนะครับผมคิดว่าไม่ว่าผมจะออกมาอย่างไรนะครับถ้าโดยนั้นแล้วส่วนใหญ่ให้ความไว้วางใจผมก็พอใจทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็คะแนนได้ขนาดนี้จริงๆแล้ว ยังไงนะ น้อยกว่านี้ก็ต้องบอกว่าพอใจนะครับยังไงก็พอใจถ้าตราบใดที่เป็น ความต้องการของสโมสรสมาชิก สำหรับคนที่จะมาทำงานร่วมแล้วท่านคงจะรู้ว่าผมต้องกลับไปนั่งอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะดูว่าจะฟอร์มทีมใครขึ้นมาทำงานบ้างนะครับก็คงจะต้องทำงานร่วมกันหลายๆคนที่ช่วยกันทำงานนะครับเพื่อจะคิดอีกทีหนึ่งว่าเราจะทำอย่างไร นะครับมีหลายๆเรื่องที่ผมต้องคิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโค้ชต่างประเทศก็ตามนะครับ
และในส่วน ที่ เกี่ยวกับการตั้งเป้าหรือว่า
ก็โอลิมปิกจริงๆผมก็ไม่อยากจะออกตัวนะครับว่าเที่ยวนี้มันเป็นความไม่โชคดีสองเรื่อง เรื่องหนึ่งโควิดก็เลยทำให้นักมวยใหม่เนี่ยไม่ได้ไปต่อย qualify ครั้งที่2ครั้งที่3นะครับไม่มีเขาก็เลยต้องเลือกนักมวยที่มีรุ่นเก่า ranking ก็เลยได้ไปเช่นฟิลิปปินส์เป็นต้น และเรื่องที่2ดาวรุ่งของเราก็มาเกิดอุบัติเหตุอีกจริงๆดาวรุ่งคนนี้นี่คือทั้งแชมป์ ยุโรปทั้งแชมป์โลกทั้งอะไรเนี่ยแล้วก็ qualify นี่ก็ฟันฝ่ามาหมดเลย ค่อนข้างจะเรียกว่าตึงจ๋านะครับก็ปรากฏประสบอุบัติเหตุก็ไม่ได้ไปจริงๆแล้วเราควรจะต้องได้เหรียญมากกว่าหนึ่งอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็คงจะต้องเตรียมตัวดีครับที่แล้วแล้วก็ไม่4 ปีข้างหน้าน่าจะเหลือ3 ปี นะครับเพราะว่าเราเลื่อนมาปีหนึ่งครับก็เตรียมตัวเต็มที่ครับ